สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง kasetHeddee Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา เบิ่งสระมาเบิ่งปลาครับมื้อนี้ สิมาเอาปลาขึ้นจากสระเบิ่งนะครับแล้วก็เอาไปปล่อยนะครับเพราะว่า ผมได้ปล่อยปลา ไว้นะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ปี 63นะครับ แล้วมื้อนี้ก็ อยากสิเห็นว่าปลาน่ะมันใหญ่บ่นะครับมี การเติบโตขยายพันธุ์บ่นะครับ มีหลายส่ำใดนะครับผมก็เลย ว่าสิเอาปลาขึ้นมาเบิ่งนะครับแล้วก็สิเอาไปปล่อยอีก2สระนะครับ ให้มันขยายพันธุ์ต่อไปเพราะว่าสระอีก2สระนั่นมันบ่มีปลานิลครับ ก็เลยสิเอาปลานิลไปปล่อยนะครับ สระนี้ได้ปล่อยปลาอยู่3อย่างนะครับก็สิมี3ชนิดก็สิมีปลานิลนะครับ ปลาสลิดแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับปลาขาวนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันสิแพร่ เห็นหลายแล้วนะครับ ก็ว่าสิ เอาขึ้นมาเบิ่งนะครับ ก็ได้อุปกรณ์มาแหครับ ก็หว่าน ห้ำนะครับหว่านอาหารลงไปให้มันมากินนะครับ โดยใช้ห้ำนะครับ หว่านแล้วครับ กำลังจะเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามันมีปลาหลายบ่ตัวใหญ่ส่ำใดนะครับ สาวขึ้นมาครับพี่น้อง ก็ สระนี้เป็นสระใหม่นะครับเพิ่งขุด เป็นสระหมอดินนะครับ ก็ ขุดได้บ่โดนนะครับเป็นสระลึก3 เมตรนะครับ ตอนนี้น้ำมันล้น คันดินคันล่างแล้วนะครับล้นขึ้นมาแล้วเพราะว่าช่วงหน้าฝน ที่นี่ ตอนนี้เดือนสิงหา64นะครับก็ครบปีหนึ่งพอดีนะครับที่ปล่อยปลาลงไปอ๋อก็มีปลาอยู่ครับพี่น้อง ปลาก็หลายอยู่แพร่ขยายดีนะครับปลานิลส่วนมาก ที่เป็นปลานิลนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนส่วนหลายนะครับ ก็โตบ่ทันใหญ่ครับปลาปีหนึ่งก็บ่ได้เลี้ยง ขุนนะครับเป็นปล่อยธรรมชาตินี่ครับหากินธรรมชาติของมัน ก็มีเอา หัวอาหารมาหว่านแหน่นะครับโดนๆหว่านเทื่อ แล้วแต่สะดวกนะครับมีหยังก็ มีห้ำก็เอามาหว่านนะครับก็ ลักษณะก็บ่ใหญ่ปานใดครับก็โตส่ำฝ่ามือก็ประมาณนี้ครับตัวรุ่นแรกรู้สึกว่าสิมีหลายรุ่นครับเพราะว่ามีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ คิดว่ามันน่าจะขยายพันธุ์มีออกลูกออกไข่แล้วนะครับออกไข่ได้ลูกมาแล้วก็เห็นหลายรุ่นครับรุ่นน้อยก็มีแต่ว่าแหนี่มันเป็นแหห่างนะครับที่ว่านเอาแต่ตัวใหญ่ขึ้นมา อันนี้น่าจะเป็นพวกรุ่นแรกๆก็เท่าที่เห็นครับก็มีหลายอยู่นะครับขยายพันธุ์ได้ดี ก็ บ่อ้วนปานใดครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่หัวอาหาร บ่ได้ขุนเต็มที่นะครับ ก็ใส่ห้ำใส่เอาแหนเอาหยังมาหว่านให้มันล่ะครับ เป็นผักกินพืช แต่คิดว่าก็สิมีปลาอื่นขึ้นมาได้ เพราะว่าบ่ได้ล้อมครับ ช่วงน้ำล้นสระก็สิอาจสิมีปลาช่อนปลาข่อนะครับ เพราะว่าเห็น มีปลาลูกคอกอยู่หมู่หนึ่งครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่าให้มันอยู่นำกันไปนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ผมซื้อมาปล่อยเดือน กรกฎาปีที่แล้วนะ ปี63ก็ ซื้อมาด้วยเงิน200นะครับ จากฟาร์มเป็นไปได้นะครับ ก็ลงทุนบ่หลายครับ แต่ว่า มาปีนี้มันก็แพร่ขยายพันธุ์ พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ เฮางบน้อยก็ลงทุนน้อยก็ มาปล่อยไว้ก็ขยายพันธุ์หลาย หลายเท่าโตครับ ก็เป็นการประหยัดงบแล้วก็เฮาก็ได้ผลผลิต หลายนะครับ เป็นการลงทุนอีก อย่างหนึ่งที่ว่าลงทุนน้อยครับ แต่ว่าผลผลิตที่ได้กลับมามันได้หลายนะครับ ก็เฮาก็มีกินไปตลอดล่ะครับ เพราะว่ามันก็แพร่ไปเรื่อยๆเนาะปลา เฮาก็อาศัยน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำมันก็มีปลา ก็ต้องมีสระพร้อมนะครับ เพราะว่าผมก็อาศัยสระหมอดินนะครับ ในการปล่อยปลา บ่มีสระก็ ขังน้ำบ่ได้นะครับ น้ำก็เป็นปัจจัยสำคัญหลักเลยครับ เพราะว่าเราสิรดผักรดหมี่รดต้นไม้นะครับ เราก็ต้องใช้น้ำครับ ขาดบ่ได้เลย แล้วเราก็บ่ได้ไปดูแลใส่ใจอิหยังหลายดอกครับ ก็ปล่อยธรรมชาติ ตอนนี้ได้ปลามาแล้วครับ ก็สิเอามาปล่อยอีกสระหนึ่งนะครับ สระนี้เป็นสระเก่าครับ สระเก่าแล้วก็มีผักตบ ชวาแล้วก็ผักเกษตรน้ำนะครับ ขึ้นเต็มเลยบ่ทันได้เอาออก อันนี้ก็สระธรรมชาติ รู้สึกว่าสระนี้อยู่มาโดนก็สิตื้นแล้วครับ ตื้นแน่แล้ว ก็เอามาปล่อยเพราะว่าบ่ทันได้มีปลานิล ส่วนมากสระนี้สิมีปลา ข่อปลาช่อนปลาเข็งนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนคือกันครับ พวกปลาธรรมชาติปลาดุกปลา สลิดนะครับ แต่บ่ทันมีปลานิลผมก็เลยสิเอาปลานิลมาปล่อย แต่ว่าผมก็ปล่อยไป รอบสองรอบแล้วครับ แต่ก็เอามาปล่อยอีกมันบ่ทันพอนะ ปล่อยไว้อยู่ไว้กินครับ เว้าเรื่องปลานี่บ่อึดกินแน่นอนครับ เพราะว่ามันมีอยู่ตั้ง3สระ แต่บ่ค่อยได้เอากินปานใด <laughs> ก็ปล่อยไว้ครับ เทื่อยามจำเป็น จั่งซี้ล่ะครับ ช่วงโควิดบ่ มีแนวอยู่แนวกินก็ได้ปลานี่ล่ะครับ แบบพอเพียงครับ ปล่อย มีหยังก็กินตามธรรมดา พื้นบ้านเฮาอาหารพื้นบ้านก็จั่งซี้ล่ะครับ ปูปลานาน้ำ ช่วงนี้ก็ช่วงเฮ็ดนาเฮ็ดข้าวนะครับ ก็ข้าวก็ ดำเสร็จแล้วนะครับ ให้ ข้าวก็กำลังงามครับ ก็มาปล่อยอีกสระหนึ่งครับ สระนี้เป็นสระ ติดเรือนเลยนะครับ ก็ เอามีกบนำ กบก็ลึงๆครับ บ่ย้านคนครับ เพราะว่า บ่ค่อยได้จับครับ กบเต้น เวลาฝนตกนี่ตาเหลี่ยมยาบๆครับ แต่ว่าบ่จับครับ ก็คือปล่อยธรรมชาติครับ ย่างไปลูบคางเล่นก็ได้ครับ ก็มาปล่อยศึกษานี่สระนี้สิมีแหนนะครับแหนมีบัว บ่มีผักตบนะครับ มีแหน อันนี้เป็นที่เห็นนี่คือแหนเป็ดกับแหนแดงนะครับ หลายนะครับมะไข่พำก็มีครับ ก็นี่แหละครับ วิถี ชีวิตในอยู่ในกินบ้านๆของเรานะครับก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่น้องมาเบิ่งปลานะครับ เบิ่ง บรรยากาศธรรมชาติบ้านเราครับ ก็ บ่มีหยังหลายก็มื้อนี้ขอสวัสดีครับ